Success Saw กับเสียงพากย์ที่ร้าน วันนี้พาไปท่าท้อนอากาศแอบร้อนไปนิด แต่ชีวิตติดคอนเทนต์
นี่เราก็อยู่กันที่ร้านกานดานะคะ
เฟ้นหาร้านอาหารตามด้วยบรรยากาศติดแม่น้ำ ลามไปเมนูแนะนำ เปิดปุ๊บคำตังในกระเป๋าปั๊บ เปิดอีกหน้าก็เจอถาเลนที่ไม่มีเส้นนอกจากเฟรนช์ฟราย ไม้ท้องมันร้องว่าหิวข้าว บังเอิญไปเจอกับเหล้าให้เลือกมากมาย สุดท้ายมากับพ่อ แต่ร้องขอให้แม่จ่าย ต่อมา My Order in Lover เม็ดมะม่วง แอบแอบมองจ้วงปลาทราย แต่กลับกลายเผลอรักผัก เริ่มจะฮักมักปูหลาย ก่อนควันจะหายไป รีบอีทไซต์ไปกินกัน เริ่มจากรีวิวไก่ผัดเม็ดมะม่วง จิ๊กซอว์เนี่ยจ้วงไม่หยุดเลย รสชาติหวานๆมันๆกรุบๆของเม็ดมะม่วง ถึงจะแห้งแต่ก็ไม่เลี่ยนเลย ดูสิตั้งใจกินมาก หน้าตาของคนจริงจัง คนข้างๆก็โม้มากเช่นกันเลยค่ะ ระหว่างนี้เราก็แอบแซะๆถ่ายรูปสัก 2-3 แชะ ถัดมาคือแกงปู สีเหลืองฟู ดูน่ากิน เห็นแล้วคิดว่ากลิ่นมันจะฟินจริงไหมเธอ ชอบแกงชอบปู ชอบมูก็ไปดูดวงค่ะ แกงนี้ก็คือเพลินมาก แนะนำให้ไปลองเลย สุดท้ายเนี่ยก็คือ ใช่ค่ะ มันมาก สุดท้ายคือปลาทอด มันโคตรกรอบจริงๆเลย จะกินต้องติดเล่นติดตลกตกปลาทอด ตกปลายังตกได้แล้วตกหลุมรักเธอจะหากลับไหมล่ะ สักนิดแวะห้องน้ำมีห้องอาบและห้องถ่าย บรรยากาศสวยงามแต่ถึงแม้แดดจะเผา แต่เราก็สู้สุด เมื่อรอฟ้ามืดมิดก็จบทริปด้วยดนตรี ก่อนกลับผ่านหน้าร้านแอบกะวานไปนิดนึง อ๋อไม่ใช่ ใครอยากลิ้มอยากลองก็สามารถโทรสั่งจองหรือ walk in ก็ลองดู บรรยากาศชิลๆเบาๆ feel อบอุ่นไม่ต้องนั่งตบยุงเลยสักตัว มานั่งเพลินๆฟังแซกโซโฟนฟังเพลง แถมลานจอดรถก็คือกว้างมากเลย สำหรับวันนี้ลาไปแล้ว แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย